ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเกเกเตอร์คนสร้างถนนนะครับ เกิดเดก้า เหมือนเดิมครับจับเจ้าจอเดีย เจ็ดเจ็ดศูนย์ บี นะครับ ลมกอง รถอัดงานดินครับ แดดแรงแค่ห้าโมงแล้วเลย รถบดก็เหมือนเดิมครับ วาย โบรแม็ก เร็วแรงครับแรงอยู่คันนี้เครื่องหกสูบนะครับเครื่องหกสูบคัมมินนะครับ โอ้ดินนี้ดินสวยด้วยนี่ ออกเป็น มีลูกรังนิดๆนะครับ บดอัดแน่นดีมากเลยนะครับนี่ ทำการแสดงโดยป๋าป้อมเหมือนเดิมนะครับ โอ้มาแล้วครับ ควันขโมงมาเลยทีเดียวครับ รถรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็ธรรมดาครับกำลังอาจตกไปได้แต่จริงๆ ถ้าเช็คปั๊มเช็คหัวฉีดใหม่ดีๆนี่ก็แรงนะครับ เครื่องตัวเครื่องถ้ามันไม่ได้กินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ถือว่าปกติ ส่วนเรื่องความแรงนี่ก็อยู่ที่ปั๊มดีเซลนะครับปั๊มดีเซลแล้วก็หัวฉีดนะครับผม ต่ออย่างเครื่องต่อให้มันกินน้ำมันเครื่องแต่ถ้า ปั๊มดีหัวฉีดดีมันก็แรงนะครับเพียงแค่ว่ามันจะกินน้ำมันเครื่องแค่นั้นแหละ <laughs> ตอนนี้ก็ฟิล์มใสๆเหมือนกันนะครับ ชอบเสียงระบบนิ่มจริงๆเสียงเครื่องนี่ ไม่ได้ยินเลยนะครับ ได้ยินนิดๆเสียงนิ่มเหมือนแมคโครนะครับเสียงเครื่อง โอ้เจ้าอลงครับโอ้ ใส่มาอุ้มๆแต่ไม่ใช่ก็เต็มกล่องเนาะแค่ท่วมๆ โอ้ดินสวยครับดินใช้ได้เลยเลย บดอัดแน่นกักพุ่นละครับ ล้อยางก็เนาะซีนตามหลังเรื่อยๆนะครับ ส่วนฮิโรแม็กของผมก็นั่นแหละจอดครับเพราะว่ามีกองดินอยู่แค่นั้นเองนั่น อันนี้เราทำกันคนละแปลงนะครับ สายดินอยู่ประมาณกี่เที่ยวนะสิบเที่ยวมั้ง เพิ่งบดอัดแปลงนี้เสร็จนะครับนี่กำลังให้รถบดเขา ซีนหน้าอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับในการปู แต่ละคนเขาก็มีสูตรปูไม่เหมือนกันเนาะ แต่ท่านแต่ละอาจารย์นะครับ อย่างที่ผมเคยทำก็จะลงติดกันเลยนะครับสมมติว่าลงสองแถวเนี่ยก็สองแถวติดกันนะครับ เวลา cover เก็บงานมันจะ เก็บง่ายกว่านะครับผม แต่ถ้าทำแบบนี้ถ้าฝนตกมาเนี่ยก็คือ เหมือนเป็นคลองกลางกลาง <laughs> ทำคลองเนาะแต่อาจจะมีที่ไหลหรอกแต่ว่าแต่ถ้า cover ไปเนี่ย เราตีตบมาตรงกลางไม่ทันก็เรียบร้อยมั้งครับมาเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมแต่ว่าอย่างอันนี้ข้อดีของเขาคือสมมติว่าแถวนี้มันเต็มก่อนนะครับเขาก็จะฉีกปูไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนั้นเขาเขาก็เทตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างหน้าฝนนะอันตรายนะถ้าไม่ฝนมาเนี่ยเอาไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเทสองแถวติดกันเนี่ย เทเต็มแล้วเราฉีกปูนะครับ เรา cover แล้วเราฉีกปูมันก็จะ ทำให้งานเราไม่เสียนะครับ อ่ามันก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับแล้วแต่ว่า อ่าเขาจะตัดสินใจทำกันยังไงนะครับพลิกแพลงกันเอาครับผม โอ้สั่นเครื่องอย่างแรงเลยนะครับโอ้ โอ้เรียนตกเลยครับ <laughs> สั่นแรงจริงๆ ไอ้หนุ่มเยอรมัน วายโบรแม็ก ส่วนรถเจ้าของไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับถ่ายก็ถ่ายแค่ มุมคนขับเนาะเพราะว่ามันไม่มีใครถ่ายให้นะอยากถ้าเราขับเราทำงานใครจะถ่ายให้ครับ <laughs> อยากแต่ก่อนนะให้แฟนถ่ายให้นะให้ทีมงาน น้องๆถ่ายให้ครับอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนทีมงานนะครับเราจะไปใช้เขาได้ยังไงเนาะเออก็ถ่ายแต่คันอื่นไปก่อนนี่แหละของตัวเองก็ถ่ายแค่ด้านในก็พอแล้ว รถบดสิบเอ็ดล้อนะครับล้อยางสิบเอ็ดล้อวาตนาบี้ ถ้าไรก็ได้ยินแต่ รุ่นพี่ ในบริษัท เขาพูดว่าวาตนาบี้อะไรวะแกพูดชื่อล้อเลียนหรือพูดชื่อเล่นว่าชื่อรถบดอะไรวาตนาบี้นะครับ ไอเราก็รู้จักแค่พวกสาไกพวก ไดนาแพ็กอะไรอย่างงี้เนาะแต่นี่มันเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับวาตนาบี้นี่ครับ สิบเอ็ดล้อนะครับ ล้อยางแต่เครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะเครื่องฟิต อืม ป้อมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ